การ update ซอฟต์แวร์เครื่อง True Entertainment นะครับ ให้เข้าไปที่เมนูหลัก เลื่อนไปที่การตั้งค่า เลื่อนมาที่ เกี่ยวกับโทรศัพท์ ก็เลือกที่การ update ระบบนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ดาวน์โหลด Delta Package นะครับ เพื่อเป็นการ update การ update นี้ในกรณีที่ว่าหากมีซอฟต์แวร์บางตัวใช้งานไม่ได้นะครับ ให้กดตัวนี้ดูนะครับ เพื่อจะใช้งานได้ ก็หลังจากนั้นเนี่ย ตัวมือถือก็จะดาวน์โหลดตัวเฟิร์มแวร์หรือซอฟต์แวร์ของตัวมันเองใหม่ และหลังจากนั้นก็จะมีการปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่นะครับ แล้วก็ให้เราลองใช้งานดู